มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูเด็ก <laughs> ลับลับนะครับ เจอไปแล้วสองตัว อีกสี่ตัวหายไปไหนนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับว่า ใครอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือลำพร ลำพร นี่เลย นี่นอนตรงนี้บ่อยแล้วฮะ นี่ไง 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 สามตัวไปไหน นู่น จูเนียร์อยู่นู่นนะครับ เอาอ้วนนอนตรงนี้ เอ้า ไม่ใช่จูเนียร์ ดูนะฮะ ทะเลทราย <laughs> ทะเลโฟมชัดๆ นะครับ ปาร์ตี้โฟมใครกันแน่นะฮะ ปลุกไปเรียกนะฮะ ดูนะฮะ โอ้ย แต่หาย อ้ายที่ไปเล่นน้ำ นี่แหละไอ้หยัง ฮะ เออ เดี๋ยวขึ้นไปเล่นกับนางก่อนแป๊บนะครับ อ้าว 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 เอ้ย ดีใจหนัก <laughs> โอ้ย โอ้ย เก่ง เก่ง เบาๆ เบาๆ บันไดน่ะนะ เอา เอา ตื่นแล้ว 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 เอ้ย โอ้ย หลานผู้ใดเนาะ ก็มาเก่งแท้นี่ฮะ ฮะ ว้าย ลำพรนั่นเอง ว้าย มา ลงมาแม่ เร็ว โอ้ย กลัวลำพรบ่ ปุกปุยกลัวหลานบ่ ฮะ ดูนะฮะ ไป ขึ้นข้างบนเลย ไป ไปเลย ไปเลย ไป ไป ไปเลย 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 โอ้ย เอามาดูหลานๆ นะ ขึ้นได้ไหม เอ้ย เก่งมากเลยอ่ะเนี่ย ฮะ เอ้ย อ้าว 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 โอ้ โอ้ย นั่น มาด อีหล่าคิดฮอดบ่ ฮะ โอ้ย คิดฮอดอ้าย โอ้ย เบิ่ง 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 โอ้ย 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 เบิ่ง โอ้ย เอ้า เอ้า อึ๊บ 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 เบิ่ง เห็นบ่ เอาอ้วงนี่ เอาอ้วงอยู่นี่ เอาอ้วงนี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย พูดก็ให้อ้ายถ่ายคลิปแหน่ โอ้ย ดู ตัวแสบขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ เอ้า นั่น เบิด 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 อ้วน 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 อันนี้ มึงนี่ ปิ้ว ปิ้ว <laughs> ปุยเอ้ย นั่งมองเลย นั่งมองวัวใหญ่เลย นะ อีเนี่ย ปุยเอ้ย เฮ็ดหยังอะเนี่ย ฮะ เฮ็ดหยัง ฮะ เบิ่ง เบิ่ง โทรศัพท์จะร่วงอะนะ โอ้ย เนาะ เบิ่งแน่ผู้หลานน่ะ เบิ่งหยังอะนะ หึ เบิ่งงัวน่ะบ่ ยังบ่มีไผขึ้นมาเล่นนำ อาเจ้ขึ้นมาบ่ได้ <laughs> อาเจ้กลัวตก ตัวแสบนะครับ เดินเล่นไปเดินมานะครับ เออ โอ้ย ปุยเอ้ย พอแล้ว นี่แหละ พอแล้วนะ โอ้ย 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 พอแล้ว ไงเนี่ย เบิ่งขนติดขาติดแขนนี่ ติดกางเกงอันนี้ เบิ่ง โห ติดแขนหมดแล้วนี่ ขนน่ะนะ ตึง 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 ขี้ดื้อ เบิ่งหลานชายนะพู้นน่ะ เห็นบ่ ขึ้นมาด้วย โอ้ น้ำตาคลอบ่นะ กลัวเอาปุย มานี่มา เร็วๆ มานี่มา เร็วๆ เบิ่งอันนี้ โทรศัพท์ อุ้ย มา มา มาเร็ว เดิน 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 เว้ย อันนี้ก็ขึ้นมากับลุงอันนี้ ไป อ่อนเก่ง อุ้ย อุ้ย ว้าย ดูนะฮะ ครับอ้วนนะครับ ไปกินน้ำแล้ว มาแล้ว แสบจริงๆ นะครับ เอา เอา ขึ้นมานอน โอ้ย <laughs> ทานน้ำแล้วนะฮะ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ